ผมไม่อยากสูบบุหรี่ติดเหล้าหรือติดผู้หญิงหรือติดผู้ชาย อันนี้มันจะเขียนว่าถ้าคุณพัฒนาตัวเอง 1%ทุกวัน มันจะชุบขึ้นในปีเดียว ผมซื้อนี้ให้ทั้งทีมเลย ผมอยากให้พวกเขาอ่านเพราะชีวิตดีได้กว่า นี่ mmn channel นะครับ มันก็จะสิ้นปีแล้ว และก็จะเปิดโลกอีกนิดนึงมาทางนี้ ตรงนี้เลยครับ อันนี้คือหนังสือทั้งหมดที่ผมอ่านในปีนี้เราจะมารีวิว สั้นๆ สนุกๆ มันๆ เพราะหลายคนรู้ว่าผมชอบอ่านหนังสือนะครับ รามาโด จะบอกว่าปีนี้น่าจะสังเกตจากแค่หน้าปกของแต่ละหนังสือว่าปีนี้ผมไม่ได้เน้นหนังสือแบบเรียกว่าอะไร พัฒนาตัวเองเท่าไหร่ดูมันมีแนวนี้ ปีที่แล้วผมอ่านไอ้หนังสือเยอะมากเรื่องวิธีคิดวิธีปรับปรุงชีวิตดีมาก เอ้ย เบิร์นปทุมราชฮัลโหลได้คิดว่าวันไหนได้ เบิร์นปทุมราชจะชกมวยเขาจะชกใน Idol Fight มวยไทยปั้ง ปีที่แล้ว 2023 ผมอ่านเยอะมาก ไม่ใช่เล่มนี้ แต่เป็นเล่มแบบพัฒนาตัววิธีคิดวิธีปรับปรุงชีวิต แต่ปีนี้ผมไม่อยาก มันไม่ใช่ว่าไม่อยากพัฒนาตัว รู้สึกเหมือนไม่ได้มีเวลาผ่อนคลายผมมีแต่อ่านแบบพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองปีนี้เปลี่ยนวิธีคิดปีนี้จนถึงแบบรู้สึกแบบไม่ได้ผ่อนคลายเพราะฉะนั้นปีนี้ 2024 ผมอ่านเรียกว่าอะไร fiction ผมอ่านทั้งหมด 1 2 3 4 ซีรีส์มั้ง เรามารีวิวสั้นๆ แต่อันแรกเริ่มกับอันนี้ก่อน อันนี้ไม่ใช่ fiction อันนี้คือเรื่องเปลี่ยนแปลงตัวเองทีละนิดทีละน้อย ผมชอบจนผมดู ผมซื้อนี้ให้ทั้งทีมเลย ผมอยากให้พวกเขาอ่าน อันนี้ผมซื้อมา10เล่มมันคือเพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น มันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในหนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือน มันคือ มันเน้นพัฒนาทีละนิดทีละน้อย วันละ1%วันละ1%ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ต้องกินคลีนทันทีต้องมีกล้ามใหญ่ทันทีมันคือแบบ ทำให้วันนี้ดีกว่าเมื่อวัน1%แล้วทำให้พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้อีก1%อันนี้ผมชอบมากแนะนำเลย Atomic Habits นะครับ อ่านแค่บทแรก 2 บทแรกแล้วคุณจะ โอ้โห มันโคตรดีของดีเลย นี่นี่นี่เห็นไหมดู อันนี้มันจะเขียนว่าถ้าคุณพัฒนาตัวเอง 1%ทุกวัน มันจะชุบขึ้นในปีเดียว แต่ถ้าคุณแย่ลงวันละ 1%มันก็จะแย่ไปยาว เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ อันอื่นที่อ่าน Discipline is destiny อันนี้คือการมีวินัย การคุมตัวเอง ไม่ใช่ปล่อยให้สูบบุหรี่ติดเหล้าหรือติดผู้หญิงหรือติดผู้ชาย หรือติดโทรศัพท์ แบบติดดู Netflix ติดดูแบบอะไรก็ได้บางอย่างที่ดีในชีวิต แต่มันจะบอกว่าวิธีเอาชนะตัวเองในหลาย ๆ อย่างแบบมันจะมีหลายหน้าที่ผมจะ mark เอาไว้แล้วลองอ่าน ประโยคเดียวที่เจอผมเปิดหน้านี้ มันแค่คิดว่า ณตอนนี้คุณดีขึ้นได้ แต่คุณเลือกที่จะรอพรุ่งนี้ อันต่อไปอันนี้แหละเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาห้าเล่ม Heroes of Olympus หลายคนอาจจะรู้จัก Percy Jackson มันเป็นเด็กที่มันมีใส่ไอ้ฝาแลบ Thunder รู้จักไหมเหมือน Zeus จูจูจูมันดังนะ มันมีหนังเรื่อง Percy Jackson มันมีหนังกับซีรีส์ อันนี้คือตรงกันข้าม Percy Jackson คือของชาวกรีกที่มันมี Hercules Zeus แต่อันนี้คือของชาวโรมัน และอันนี้ก็มันมาก คือเขาอยู่กับเพื่อน 3 คนแล้วก็ออกไปผจญภัยต้องเอาชนะเทพเจ้าต่างๆ โคตรมัน ตรงกันข้ามไปเลย The Inheritance Games นะครับ อันนี้คือเรื่องคนโคตรรวยแบบเศรษฐีแบบรวยที่สุดในประเทศ แก่แล้วและตาย เขาควรจะให้มรดกไว้กับครอบครัว แต่เขาให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีใครในครอบครัวรู้จักว่าเด็กอายุ 18 ไม่เขาอายุ 17 และผู้หญิงคนนั้นต้องรอด 1 ปี ห้ามตาย และเขาต้องอยู่ในบ้านคฤหาสน์ของเขาครบ 1 ปีก่อนจะได้เงินทั้งหมด แล้วใน 1 ปีนั้นมันมีคนพยายามฆ่าเขา เขาก็ต้องตีสนิทกับคนในครอบครัว แต่ว่าครอบครัวนั่นแหละคือพยายามฆ่าเขา โคตรบั่นและเขาต้องไขปริศนาว่าทำไมคนแก่ที่เขาไม่รู้จักเอาเงินแบบเป็นแสนแสนล้านไปให้เขา มันมาก มันมากเลยครับ อันนี้มีทั้งหมด 3 เล่ม แล้วก็มีอันที่ 4 คือแค่ผสมเรียกว่าอะไร มันเป็นต่อ อีกอันนึง จริงๆนะ อันนี้มันมี 7 เล่ม แต่ผมยกมาแค่ 4 5 6 ผมลืม 1 2 3 น่าจะโดนทิ้งมั้ง มัน อันนี้อ่านง่ายสำหรับแบบวัยรุ่นยอมเลยคือแบบเปิดดู มันก็เขียนตัวใหญ่ๆ มันสนุกสนุกเลยครับ มันคือเรื่องเด็กผู้ชายที่มีพลังไฟฟ้า แล้วมีองค์กรบริษัทระดับโลกที่จะจับเด็กที่มีพลังไฟฟ้า มาจับให้พวกเขาแบบสร้างพลังไฟฟ้าแล้วเขาเอาไปขาย เอาไปได้เงินรวยเยอะแยะหมด และเขาก็ต้องทำลายบริษัทระดับโลกด้วยเขากับกลุ่มเพื่อน 7 เล่มมันมาก เขาก็ไปรอบโลก อันนี้ชื่อ Michael Vey นะครับ Michael Vey มัน และอ่านนี้เพิ่งจะจบ 4 เล่มนี้จริงๆนะ ตอนนี้ผมเล่มที่ 4 มันเหลืออีกประมาณ 50 หน้าจะจบแล้ว คือเรื่องฆาตกรนะครับ มันมาก The Naturals มันมีกลุ่มวัยรุ่น แทบทุกงานก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นหมด เขาเป็นคนที่แบบเห็นหน้ามนุษย์ แล้วเขาแบบรู้ว่าคนนี้โกหกหรือไม่โกหกทันที
มีพิรุษนะ
พิรุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ
แล้วเพื่อนเขาก็รู้ว่าคนนี้เป็นคนประเภทไหนแบบสมมติขี้โมโห ขี้อิจฉาหรือขี้เล่นอะไรได้หมด เขาสามารถวิเคราะห์ได้ และเขามีหน้าที่ที่จะไปขายฆาตกรว่าเอ้ยฆาตกรคนนี้ที่ฆ่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น แล้วเขาต้องไปหาว่ามันคือใคร แต่มันกลายเป็นมันมีเรื่องแบบเรื่องของแม่เขาที่โดนฆ่า เรื่องของญาติอะไรเยอะแยะไปหมด อันนี้มันมาก แต่ตอนแรกยอมรับผมอ่านเล่มแรกผมก็คิดอยู่แบบเฮ้ยอันนี้มัน dark มากแบบเรื่องคนที่โดนทรมานแล้วก็ถูกฆ่า เรื่องแบบวิธีคิดของฆาตกรอะไรเยอะแยะ แต่พออ่านไปเรื่อยๆ มันสนุกชอบ อันสุดท้ายคือความลับของเศรษฐีอันนั้นคือชื่อของมัน ก็คือแค่มันช่วยปรับวิธีคิดว่าได้เงินต้องลงทุนอะไรวิธีไม่เสียเงินเปล่าอะไรแบบนี้แหละประมาณนะก็คือ รีวิวเล่มที่ผมอ่านในปีนี้ รอลุ้นกันปี 2025 จะอ่านแนวไหน เพราะ 2023 คือเรื่องพัฒนาตัวเอง 2024 คือเรื่องที่แต่งขึ้นมาแบบผจญภัยมันๆ แล้ว 2025 ผมยังไม่รู้ผมจะอ่านแนวไหน ผมเองก็ยังคิดกับตัวเองว่า แล้วเอาเวลาไหนไปอ่านหนังสือเยอะขนาดนี้ ใน 1 ปีมันคือจะ 24 เล่มนะครับ มันเยอะมาก เดือนละ 2 เล่ม ผมสังเกตตัวเอง พอผมเลิกงาน ผมก็จะดู Netflix ดูหนัง หรือผมจะเล่นมือถือยาวเลย แล้วก็นอน ผมสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่ผมเล่นมือถือปึ๊บแล้วก็นอน ผมจะนอนไม่ค่อยดี ผมจะนอนไม่สนิท หลับไม่ค่อยดีหรือฝันไม่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำทุกคืนตอนนี้คือ ผมจะตั้งนาฬิกาปลุกก่อน ผมจะชาร์จมือถือ จากนั้นผมไปอาบน้ำพอผมอาบน้ำเสร็จแบบแปรงฟันอะไรครบหมด ผมอ่านหนังสือ 30 นาทีก่อนนอน แบบนี้คือเกือบ 1 ชั่วโมงที่ผมไม่ได้มองจอไม่ได้เล่นโทรศัพท์หรือดูทีวีก่อนนอน แล้วมันทำให้สมองพักผ่อน เพราะว่าพอเล่นโทรศัพท์เล่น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 อาจจะคิดว่ามันพักผ่อนแต่จริง ๆ แบบสมองมันเครียด เล่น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 ปิดแล้วก็หลับ มันนอนไม่สนิทนอนไม่ลึก มันสามารถนอนได้ สมมตินอน8 ชั่วโมง มันมีนอนแบบสนิทนอนดีร่างกายแบบปรับปรุงซ่อมแซม แล้วก็คุณตื่นมารู้สึกสดชื่น แล้วมันมีนอนแบบ 8 ชั่วโมง นอนไม่ดี นอนไม่ลึก ไม่ได้เข้า REM มันคือวิธีที่เราหลับ แล้วก็ตื่นมารู้สึกแบบเหนื่อยกว่าเดิม แบบนั้นแหละผมไม่ชอบ ผมก็เลยเปลี่ยนชีวิต ไม่เล่นโทรศัพท์อย่างน้อยชั่วโมงหนึ่งก่อนนอน ก็เลยวางโทรศัพท์และอ่าน แล้วก็ถามหน่อย ไม่รู้ใครยังดูถึงจุดนี้หรือเปล่า ชอบไหมที่ผมรีวิวหนังสือแบบนี้ หรืออยากให้ผมแบบลงรายละเอียดแบบมันๆแบบสนุกขึ้นไหมเพราะผมเอาแค่แบบผิวๆเลยครับ นิดเดียวเอง อยากให้ลงลึกขึ้นไหมแต่ชอบไหมหรือเบื่อคลิปแบบนี้มันไม่ได้ออกไปเล่นเกม เดี๋ยวเขียนคอมเมนต์มา และขอให้ทุกคน Happy New Year นะครับ ขอให้มีความสุขปีนี้นะครับ อย่าลืมพัฒนาตัวเองดีขึ้นทุกวันวันละ1%และเราเจอกัน สวัสดีครับ